สารให้ความหวานที่สกัดจากแอปเปิล จากผลสำรวจพบว่าปัจจุบันภายในครัวเรือนมีการบริโภคน้ำตาลทราย 2-3 วันต่อสัปดาห์มากที่สุด รองลงมาคือเป็นประจำทุกวัน จึงเห็นได้ว่าภายในครัวเรือนยังมีการบริโภคน้ำตาลเป็นจำนวนมาก จากผลสำรวจต่อมา เห็นได้ว่าประชากรส่วนใหญ่ยังใช้น้ำตาลทรายมากกว่าสารให้ความหวานอยู่ค่อนข้างมาก และผลสำรวจสุดท้ายที่สำรวจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สารให้ความหวานที่สกัดจากแอปเปิลพบว่าประชากรส่วนใหญ่เห็นถึงผลดีของการใช้สารให้ความหวานที่สกัดจากแอปเปิลแทนการใช้น้ำตาลทราย แอปเปิลนับเป็นผลไม้อีกชนิดที่ผู้คนทุกวัยนิยมรับประทานอย่างแพร่หลาย นอกจากจะนำมาแปรรูปได้หลากหลาย หารับประทานได้ง่าย รสชาติอร่อยแล้ว ยังอุดมไปด้วยคุณประโยชน์ที่เชื่อว่าดีต่อร่างกายหลายอย่าง ไม่ว่าจะช่วยดูแลอาการท้องร่วงหรือท้องผูก ลดขนาดก้อนนิ่ว ป้องกันโรคมะเร็ง หรืออุดมไปด้วยสารอาหารสำคัญที่ช่วยบำรุงร่างกาย อีกทั้งยังปรากฏงานวิจัยที่ศึกษาเกี่ยวกับสรรพคุณของแอปเปิลในการรักษาปัญหาสุขภาพอีกด้วย ประโยชน์ทางยาของแอปเปิล 1. ป้องกันปัญหาสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด 2. ต้านอนุมูลอิสระ 3. รักษาความดันโลหิต 4. เสริมสร้างระบบประสาท สารให้ความหวานที่สกัดจากแอปเปิล น้ำตาลธรรมชาติที่ผลิตจากแอปเปิล โดยการนำแอปเปิลมาสกัดให้เป็นสารฟรุกโตสธรรมชาติ ผ่านกระบวนการหมักอย่างพิถีพิถัน กลายเป็นสารให้ความหวานตามธรรมชาติ ซึ่งปราศจากสารเคมีและไม่มีแคลอรี่ สามารถใช้แทนน้ำตาลหรือสารให้ความหวานเทียม ได้โดยไม่เสียรสชาติอาหาร ในส่วนของสารให้ความหวานเทียม เช่น ซูคราโลส หรือแอสปาร์แตม แม้ว่าจะถูกกฎหมายสำหรับใช้ในอาหารและเครื่องดื่ม แต่ในปัจจุบันไม่เพียงทำให้เกิดเป็นจีโนท็อกซิน สารพิษที่ทำลาย DNA แต่ยังเป็นสารก่อมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ ก่อให้เกิดโรคเบาหวานและโรคอ้วน รวมถึงสารให้ความหวานและน้ำเชื่อมที่ทำจากข้าวโพด มีผลเช่นเดียวกันกับร่างกายของเรา จากผลเสียของน้ำตาลทรายและสารให้ความหวานเทียม ผมจึงอยากให้ผู้คนหันมาใช้สารให้ความหวานจากธรรมชาติแทนน้ำตาลทรายหรือสารให้ความหวานเทียม ซึ่งในปัจจุบันมีหลายบริษัทที่ผลิตและจำหน่ายสารให้ความหวานจากผลไม้กันมากขึ้น อีกทั้งยังสามารถหาซื้อได้ง่ายกว่าเมื่อก่อนอีกด้วย หันมาใส่ใจดูแลสุขภาพกันนะครับ